อยากได้รถเก๋งใช้งานราคาไม่เกิน สามแสน กด save คลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงเฮงสองค่ะ วันนี้นะคะ ฝนมีรถที่สวยประหยัดน้ำมันราคาถูกมาให้ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis ค่ะ เป็น Altis หนึ่งจุดแปด ซะด้วยนะคะ เป็น หนึ่งจุดแปด จี ค่ะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ใครหาอยู่ฝนบอกเลยห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝนจะพามาดูนะคะว่ารอบคันคันนี้เป็นยังไง สีเป็นสีบรอนเทานะคะ และภายในจะสวยขนาดไหน ราคาเท่าไหร่ มาดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ Toyota Altis ประหยัดน้ำมันที่สุดในโลกค่ะ ไปดูพร้อมกันค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่า หนึ่งจุดแปด เนี่ยจะหายากมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะมาเป็น หนึ่งจุดหก นะคะ แต่วันนี้ของฝนมี หนึ่งจุดแปด สีเทาสวยๆแบบนี้เลย ยางเป็น Bridgestone นะคะ สภาพใหม่พร้อมใช้งานค่ะ และรถคันนี้ลำดับที่สองค่ะ เป็นรถสองมือนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส มาเดี๋ยวฝนจะพาไปดูด้านในค่ะ ว่าด้านในของ หนึ่งจุดแปด จี เป็นแบบไหน มาดูพร้อมกันค่ะ และเหมือนที่ฝนบอกทุกครั้งนะคะ ลูกค้าไม่ต้องดูออปชันนะคะ ลูกค้าดูสภาพรถละกันนะคะสำหรับ Altis ปี สิบสี่ นะคะ ฝนพามาดูด้านในค่ะสำหรับคันนี้นะคะ หนึ่งจุดแปด จี ค่ะ เป็น push start แบบนี้เลยนะคะ รถก็ยังไม่ได้สะอาดเท่าไหร่นะ ฝนรีบเอามาทำคลิปให้ก่อนนะคะ พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันเอ่อตัววิทยุเนาะ วิทยุแล้วกันนะคะ ไม่มี cruise control นะคะคันนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนหก ค่ะ สองหกแปด นะคะ ประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้าสามารถเช็คก่อนได้เลย เรือนไมล์น่าจะเป็นแบบใหม่แล้วนะคะ มีบอกอากาศอุณหภูมิข้างนอกด้วยนะคะ ตอนนี้ สามสิบสี่ องศาร้อนมากนะคะ ไปดูอ่ะกุญแจมีหนึ่งดอกนะคะ ไปดูที่เอ่อตัววิทยุนะคะ วิทยุก็จะเป็นแบบเดิมนะคะสำหรับปี สองพันสิบสี่ นะคะ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ได้นะคะ ลูกค้า สามสี่ พันเนาะ ได้แบบจอ Android สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าก็ลองหาข้อมูลดูนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ค่ะ เป็นออโต้นะคะ แยกซ้ายขวาได้หรือเปล่า ไม่น่าได้เนาะ เป็นออโต้แบบนี้เลยนะคะ มีตัวชาร์จให้นะคะ ตัวเกียร์ออโต้ค่ะ เซลล์ฝนลองให้แล้วนะคะ ก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เออใช้งานได้ดีนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บแก้วนะคะสองอัน เบรกมือเป็นแบบธรรมดานะคะ ไม่ใช่ไฟฟ้าค่ะ ตอนนี้คือขออนุญาตหลบเข้ามาข้างในนะคะ เพราะว่าข้างนอกร้อนมาก ตรงเพดานไม่มีริ้วรอยนะคะคำว่าริ้วรอยของฝนคือยันค่ะ ไม่มียันนะคะ เออก็ปลอดภัยไปนะคะ เพราะว่าถ้ามียันเนี่ยคือแก้ยากมากนะคะบอกเลยบางทีเนี่ยต้องเปลี่ยนแผงเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เดิมๆเลยเนี่ยฝนให้ดูใกล้ๆนะคะ หนังเออเขาเรียกว่าอะไรได้ไม่มีหลุดนะคะ เป็นปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับค่ะ เป็นปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะคะ ฝั่งคนนั่งก็คือปรับธรรมดา ตัวเบาะก็คือยังใช้งานได้ปกตินะคะน็อตก็ไม่มีขยับนะนะ เดี๋ยวฝนพาไปดูด้านหลังค่ะว่าด้านหลังสภาพเป็นไงไปดูพร้อมกันค่ะ
เติมนิดนึงค่ะ คันนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นกล้องหลังที่แบบลูกค้าติดมานะคะ กับกระจกแบบนี้เลยค่ะ
มาถึงด้านหลังค่ะสำหรับ Altis คันนี้มีม่านหลังด้วยนะคะ แต่เป็นม่านมือนะคะ ลูกค้าสามารถปรับมือได้นะคะ เบาะก็ถือว่าสภาพโอเคนะคะ ตรงนี้เปิดมาได้นะคะ แต่ฝนรู้สึกว่ามัน มันน่าจะต้องขันลงมาหน่อยหรือเปล่ารู้รู้สึกว่ามันแบบว่างอลงไปนะคะ อันนี้เป็นที่วางแก้วแบบนี้นะคะ ก็คือใช้งานได้ปกตินะคะ บางรุ่นไม่มีที่เปิดมาเนาะแต่คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เบาะสภาพด้านหลังก็โอเค ไม่มีแอร์หลังนะคะสำหรับ Toyota Altis บอกไว้ก่อนนะคะ แต่สามารถเดี๋ยวนี้เหมือนติดเพิ่มได้เนาะก็ลองศึกษาดูนะคะ ว่าติดเพิ่มได้หรือเปล่า มีกันรอย ทั้งสี่ด้านนะคะอ่ะด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ไปดูที่ด้านท้ายกันค่ะ แวะพามาส่องห้องเครื่องหน่อยค่ะ อันนี้ฝนสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ ลูกค้าเงียบเนาะถือว่าเงียบนะคะ เดี๋ยวฝนพาเข้าไปชมใกล้ๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนู่นนี่นั่น ลูกค้าเก่าก็ถือว่า maintenance มาค่อนข้างดีนะคะ maintenance มาค่อนข้างดีก็คืออะไรเสียเขาก็เปลี่ยนเลยนะคะ ไม่ได้ซ่อมนะคะ มันจริงๆ Altis เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่อะไรหาง่ายนะคะ เสียยากนะคะ ถ้าใครใช้ Altis ก็จะรู้นะคะ ฝนพามาดูด้านหลังค่ะ ร้อนมากนะคะ ด้านหลังสามารถเปิดที่กุญแจได้นะคะ และคันนี้มีกุญแจแค่หนึ่งดอกนะคะ ฝนได้มาแค่หนึ่งดอกนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะคะ ไม่มีรอยเลยนะคะ แล้วก็ หนึ่งจุดแปด ของแท้ค่ะ หนึ่งจุดแปด ของแท้นะคะ สามารถเปิดด้านหลังที่กุญแจได้นะคะ แต่ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะ เปิดแบบนี้เลย เดี๋ยวฝนพามาดูนะคะ ว่ายางอะไหล่ยังอยู่ครบไหมสำคัญเหมือนกันนะคะ ยางอะไหล่อยู่ครบไหมด้านหลัง Altis กว้างเก็บของได้เยอะนะคะ มาดูพร้อมกันค่ะ มาฝนพามาดูค่ะ มีถาดท้ายใส่มาให้แบบนี้เลยนะคะ ฝนบอกแล้วด้านหลังกว้างนะคะ เบาะน่าจะพับได้นะคะ ฝนว่าน่าจะพับได้นะสำหรับ Altis เนาะพับแบบข้างในเผื่อฉุกเฉินขนของนะคะยางอะไหล่ยังมีครบค่ะ แล้วก็เครื่องมือยังมีครบค่ะ อยากรู้ราคากันหรือยังคะ ไปดูราคา Toyota Altis คันนี้กันดีกว่าค่ะ ถ้าย้อนกลับไปประมาณปีที่แล้วนะคะสำหรับ Altis ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยต้องมีเกือบ สี่แสนนะคะ ลูกค้ามันน่าตกใจตรงไหนรู้ไหมวันนี้นะคะ ราคาคันนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด จี ฝนย้ำอีกทีนะคะ หนึ่งจุดแปด จี ราคาสำหรับลูกค้าเซลล์ฝน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคานี้ลูกค้าอย่าต่อฝนเลยนะคะ ราคามันถูกแล้วจริงๆค่ะสำหรับราคานี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มลูกค้าสามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเลย แล้วก็จะผ่อนประมาณ หกพัน บาทนะคะ ย้ำอีกทีรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะคะ น้ำมันล้วนและถ้าใครใช้ Altis อยู่อย่างฝนเนี่ยฝนจะรู้เลยว่ามันประหยัดน้ำมันมากนะคะ ถ้าไม่ซีเรียสก็เอาไปติดแก๊สได้เลยนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ ว่าสภาพจะตรงปกเหมือนที่เซลล์ฝนพูดหรือเปล่านะคะ เข้ามาดูรถได้ทุกวันเลยค่ะ ที่รถบ้านเฮงเฮงสองนะคะ อยู่ตรงถนนกัลปพฤกษ์บางแคค่ะกทมนะคะ เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดเลย โทรหาเซลล์ฝนเดี๋ยวเซลล์ เดี๋ยวเซลล์ฝนเตรียมรถให้นะคะ เข้ามาดูรถจริงก่อนตรงปกแน่นอนนะคะ และเหมือนเดิมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ฝนหน่อยนะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป และจะได้ไม่พลาดนะคะ เวลามีรถราคาถูกๆแบบนี้ รถสวยๆแบบนี้เข้ามานะคะ ค่ะ เหมือนเดิม <laughs> ซื้อรถสวย ซื้อรถดีและได้ราคาถูกนะคะ ต้องซื้อกับเซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮงสองเท่านั้นค่ะ